สวัสดี ขอต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องเล่าข่าวดาราวันนี้ ในคลิปนี้คนใกล้ตัวของเบลล่า ลงคลิปหวาน วิว กรี๊ดลั่นเปิดตัวกันแล้ว หลังจากที่แฟนๆ ก็เรียกร้องกันหนักมาก อยากเห็นเบลล่าราณีเปิดตัวลงภาพคู่กับหวานใจหนุ่มไฮโซ หลังจากที่ได้ศึกษาดูใจกันกับหนุ่มวินชวินเจรวนนท์อยากจะเห็นภาพคู่ของทั้งสองชัดๆ ชนิดที่ไม่ต้องแอบต้องซูมให้เหนื่อย ล่าสุดแม่นายเบลล่าก็จัดหนักจัดเต็มให้กับแฟนๆ ที่รอคอย เป็นอย่างไรกันบ้างไปติดตามกันได้เลยค่ะ
หลังจากที่แฟนๆ ก็เรียกร้องกันหนักมากว่าอยากให้เบลล่า ราณีลงภาพคู่หวานใจที่ได้เปิดตัวศึกษาดูใจกันอย่างนักธุรกิจหนุ่มวินชวิน เจียรวนนท์ให้ได้เห็นกันชัดๆ ไม่ต้องแอบต้องซูม ล่าสุดแม่นายเบลล่าก็จัดให้อัพคลิปจุกๆ จุดระเบิดเปิดตัวให้ชมกันชัดๆไปเลย งานนี้สมใจแฟนๆ มากเวอร์ คอมเมนต์ชมเหมาะสมคู่ควรกิ่งทองใบหยกมากๆ น่ารักไม่ไหวแล้ว จะเป็นอย่างไรไปชมภาพน่ารักน่ารักของทั้งคู่กันได้เลยค่ะ